ตอนนี้แหวนมีข่าวความเคลื่อนไหวของละครที่แฟนๆจับตามองดูมากที่สุดเรื่องหนึ่งของช่อง 3 รอยรักหักเหลี่ยมตะวันรอยฝันตะวันเดือดเพราะมีเหล่าซุปตาสวยหล่อมากมายทั้งณเดชน์ ยาย่า มาริโอและแต้วรวมทั้งสาวแพท ณปภาที่เห็นจากสีปากแดงแปร๊ดของเธอแล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่าต้องแซ่บแน่นอนค่ะ
สาวแพท ณปภาทาปากแดงแป๊ดการันตีความแรงความร้อนมาแผดเผากลางบรรยากาศแห่งความรักชุ่มฉ่ำของกลุ่มนักแสดงซุปตาทั้งณเดชน์มาริโอ้ แต้วในละครรอยรักหักเหลี่ยมตะวันโดยมาเหวี่ยงถึงเตียงนอนคนป่วยอย่างมาริโอพร้อมประกาศเป็นคู่มั่นแบบไม่แคร์หนุ่มโอจากค่ายสวิงกลับฉากนี้สาวแพทบอกว่านี่แค่แนะนำตัวกันเบาๆพอเป็นพิธีเพราะในเรื่องนี้สาวไอโกะสวยรวยมั่นไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้นเป็นละครที่เล่นแล้วมันสุดๆมีสีสันยิ่งเข้าฉากยิ่งหมั่นเคี้ยวและนับวันรอให้ on air ไม่แพ้แฟนๆหน้าจองานนี้หนุ่มโอยังช่วยการันตีว่าสาวแพทแสดงบทไอโกะได้ถึงอกถึงใจท่านผู้ชมตั้งแต่เห็นสีปากมาที่มุมจอแล้วล่ะค่ะ
มีค่ะ ก็วันนี้มาปฏิบัติทาเคชิ ก็ตั้งแต่มาตั้งแต่ 11 โมงก็ยังไม่เห็นน้องลงจากเตียงเลย นอกจากไปกินข้าว
ฉากนี้โอรู้สึกโอรับบทหนักมากครับ
ก็ ฉากนี้สบายมากค่ะ แล้วแต่นะ
ไอโกะโกรธอะไร ทาเคชิครับ
ไม่น่าโกรธนึกดูจากคำพูดทาเคชิน่ารักออก
แรงไหมฮะ
เบามากกับชีวิตจริงที่ผ่านมาอันนี้ถือว่าโอเคนะ
พี่ไอโกะปากซีดไปไหมครับ
นี่ซีดแล้วนะ
ซีดแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปเติมก่อน
ได้
ลายมากพระเอกลายมาก
ส่วนแก๊งขยันทำดีนำโดยย่าอ่อนของ5คุณชายจุฑาเทพพิตุกดวงตาและผองเพื่อนเดือนไปรมาปูปริศนาเป๊ะนพสิทธิ์และอ้อยจิรวดีนำเงิน 100,000 บาทแสนที่10มอบถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีผ่านผู้แทนพระองค์เพื่อสนับสนุนมูลนิธิพอสวช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้สีสันบันเทิงขอร่วมอนุโมทนาบุญกับกลุ่มโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยนะคะ
แสนที่10ค่ะคือ1 ล้านแล้วนะ เย้ตบมือตบมือ
เย
เย้ตบมือให้ตัวเองดีใจมากเลยค่ะโอกาสที่พระองค์ท่านเสด็จไปเยี่ยมผู้ป่วยที่ยากไร้
้ดีใจดีใจ
ในมูลนิธิพอสวค่ะเวลาที่พระองค์ท่านเสด็จไปเยี่ยมเนี่ยพระองค์ก็จะใช้เงินส่วนพระองค์เยอะมากอันนี้ก็เท่ากับเราเนี่ยร่วมสมทบไปกับพระองค์ท่านด้วย
ส่วนตอนนี้ได้เวลาไปลุ้นระทึกกันต่อกับเจ้าพ่อสมา และคู่แฝดสารวารีและสารสมาในละครมนจันทราค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากเท็ดเบเกอร์แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ